วิธีอัปเดตไฟล์เพลง XMK นะครับ เมื่อท่านสมาชิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย จากนั้นท่านคลิกขวาครับ มาที่ จัดการข้อมูลเพลงครับ ในกรณีซื้อเพลงใหม่ต้องอัปเดตสิทธิ์การใช้งาน XMK ด้วยนะครับ เมื่อเรากดปั๊บครับ ก็จะเป็นการโหลด license เข้ามาครับ เรียบร้อยครับ กดโอเค แล้วก็คลิกขวาจัดการข้อมูลเพลง ข้อมูลเพลง อัปเดตไฟล์เพลง XMK ครับ สักครู่ก็จะขึ้นกรอบโชว์ ตรงนี้ Add Song XMK ครับ มีกี่รายการก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ เพลงก็จะถูกโหลดลงเครื่องไปในที่ติดตั้งโปรแกรมโดยอัตโนมัติครับ เมื่อโหลดเสร็จก็เล่นได้ทันทีครับ